What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself. ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมนะครับกับช่วง Boss Cat ถึง Life by เทพพยากรณ์ครับ ครับทองคำที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าได้ทะลุแนวต้านทุกๆแนวแล้วนะฮะและเมื่อคืนสุดผ่านมานั้นได้มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับปิดจบอยู่ที่เรนจ์ สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนนะครับซึ่งแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะครับมองว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวแล้วใช่ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวฟังข่าวคุณต่อก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาพบกันครับกับผมครับ Brought to you by ไทยไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน
สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีนะครับ เช่นเคยมากันที่ข่าวทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงเป็นปัจจัยหลักที่สนับสนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทั้งนี้สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งนักลงทุนพากันเข้าซื้อสัญญาทองคำหลังจากมีรายงานว่ากองกำลังอิสราเอลได้ทำการโจมตีภาคพื้นดินครั้งใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซา นอกจากนี้นักลงทุนก็จะจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า โดยล่าสุดทางเฟดวอททูบ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา และยังคาดการณ์อีก เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ธันวาคม หลังจากที่ให้น้ำหนักเพียง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ว่าดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลปรับตัวขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบกับรายปี สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์หลังจากปรับตัวขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันในเดือนสิงหาคม และเมื่อเทียบเป็นรายเดือนดัชนี พี ซี อี ทั่วไปปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี พี ซี อี พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานและเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสำคัญปรับตัวขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบเป็นรายปี และเมื่อเทียบเป็นรายเดือนดัชนี พี ซี อี พื้นฐานปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่เปิดเผยในวันศุกร์บ่งชี้ว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐปรับตัวลงสู่ระดับ หกสิบสามจุดแปด ในเดือนตุลาคมจากระดับ หกสิบแปดจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายน แต่ก็สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ หกสิบ สิบสามจุดศูนย์ ผู้บริโภคลดความเชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันผู้บริโภคคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีข้างหน้า
What you buy ไทยเจริญ โกลด์สมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself. ครับครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำในสัปดาห์นั้นเห็นไหมฮะภาพแรกนะครับทองคำนะฮะได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองพอดีเป๊ะเลยฮะทองคำสัปดาห์ผ่านมานะฮะได้ลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและได้ปิดจบเมื่อคืนนี้เนี่ยขึ้นมาชนบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองด้านบนอยู่ที่บริเวณ สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครั้งนะฮะเห็นไหมตามวงกลมสีเหลืองและวงกลมสีชมพูนะฮะที่เราวงไว้ให้ดูนะครับและถ้าเกิดว่าทุกท่านมาดูภาพที่สองนะฮะเห็นไหมครับทองคำนะฮะในรายสัปดาห์ภาพที่สองนั้นเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะครับไม่สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ สองพันหก เหรียญถึง สองพันสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับทองคำนะฮะก็จะลงต่อนะฮะขอย้ำว่าแนวต้าน สองพันหก ถึง สองพันสิบสาม นั้นเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับสามปีแล้วนะฮะที่ทองคำเนี่ยไม่เคยที่จะผ่านไปได้เลยนะครับแต่ว่าดูว่าสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถยืนเหนือนะครับบริเวณ สองพันหก เหรียญถึง สองพันสิบสาม เหรียญแนวนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะไม่ผ่านบริเวณ สองพันหก เหรียญถึง สองพันสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำนะฮะก็มีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณเส้นสีแดงด้านล่างตามภาพที่สองนะฮะเห็นไหมว่าแนวนี้เนี่ยเป็นช่องการขึ้นไปของทองคำนะฮะถ้าเกิดบางท่านดูดีแล้วเนี่ยจะเป็น pattern head and shoulder นะฮะคือไหล่ขวาเนี่ยเอียงเสียองศานะฮะถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้ทองคำก็จะลงมาแบบยาวๆครับเป้าแนวรับในการลงทดสอบนะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับครับและตอนนี้เราอยู่กราฟทองคำในกราฟราย day นะครับเห็นไหมฮะกราฟราย day นะฮะทองคำนะฮะได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณเส้นสีขาวบริเวณด้านบนสุดของกราฟทองคำในราย day เลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันหก เหรียญนะฮะซึ่งเป็นแนวต้านใกล้ๆนะฮะมองว่าแนวนี้เมื่อคืนสุผ่านมานั้นไม่สามารถได้ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีขาวไปได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูดีๆนะฮะทองคำนะฮะได้ผ่านแนวต้านเส้นสีแดงนะฮะตั้งแต่คืนวันพฤหัสแล้วนะฮะแต่มองว่าตอนแรกคิดว่านะฮะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณหลอกนะฮะแต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่สัญญาณหลอกนะครับเป็นสัญญาณจริงนะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นทองคำราย day นะได้พุ่งขึ้นชนแนวต้านด้านบนที่เรน สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญจิตวิทยาของคุณทองคำนะฮะและมองว่านะครับสัปดาห์หน้าภาพที่สองเนี่ยทองคำนะครับมีโอกาสนะฮะที่จะสามารถถ้าเกิดชนบริเวณ สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ไม่ผ่านแล้วนะฮะ ก็อย่างภาพที่สองนะเห็นไหมลูกศรสีฟ้านะฮะมองว่าที่ผ่านมานั้นเรน สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะมองว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้นะฮะมองว่าคุณทองคำสัปดาห์หน้าวันจันทร์อังคารพุธนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบ sideway นะตามลูกศรสีฟ้านะฮะภาพที่สองนะฮะเห็นไหมฮะอาจจะลงมาทดสอบถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนนะฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยสัปดาห์หน้าเปิดตลาดมาวันจันทร์อังคารพุธนะฮะมีโอกาสอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะขอย้ำไม่ผ่าน สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนนะฮะทองคำเนี่ยก็จะลงมาทดสอบแนวรับเส้นคู่ขนานสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะฮะเห็นไหมครับตามภาพที่สองนะครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับแล้วตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับทองคำเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะตอนสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มทองคำได้ลงมาทดสอบที่บริเวณนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนนะฮะเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะฮะบริเวณเส้นสีแดงด้านล่างลามตามริมภาพแรกเราขีดให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็พอตอนช่วงหลังนะฮะทองคำนะฮะได้ทำการทะลุผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงด้านบนไปเห็นไหมฮะแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำตั้งแต่หลายๆวันที่ไม่เคยสามารถผ่านไปได้นะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะฮะเดือนสิบนะครับวันนี้ยี่สิบแปดนะฮะแปดวันไม่เคยผ่านได้เลยนะฮะแต่เมื่อคืนศุกร์นั้นได้มีแรงซื้อกลับเข้าไปนะฮะทำให้ผ่านแนวต้านระยะใกล้ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเรามาดูตามภาพที่สองเห็นไหมฮะบอกว่าเมื่อคืนศุกร์นั้นทองคำนะฮะได้ขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณ สองพันหก เหรียญต่อทรอยออนซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยบริเวณสองพันหกเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะมองว่าทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นนะครับถ้าเกิดว่านะครับไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองนี้ไปได้นะฮะวันจันทร์อังคารนะฮะทองคำนะก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงไปทดสอบที่บริเวณเส้นสีขาวก็คือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่นะฮะทองคำนะฮะก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะฮะแต่ถ้า หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ยังรับไม่อยู่นะฮะสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญนะฮะแนวนี้เนี่ยหนึ่งเก้าสี่สาม หนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสี่ชั่วโมงและราย day ในสัปดาห์หน้าเลยครับขอย้ำว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนเหนือบริเวณเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้ทองคำนะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับสัปดาห์หน้านะฮะที่จะมีโอกาสลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีพูนเช่นไปก่อนสวัสดีครับ What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.